ผมอีกแล้วนะครับยูฮูวันนี้เราก็จะไปเอ่อยิงกันนะครับมันมีแค่นี้แหละ ไปครับเดี๋ยวเราไปบู๊กันเลยดีกว่าไป เปิด มาครับทุกคนเปิดมาถึงก็จะไปซัดกับมันเลย เอาเฮ้ยเดินมาถึงผมทำอะไร ผมตายแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูก่อนครับคลิปได้แล้วโอเค ผมเดินไปตายเฉยเลย ไม่เป็นไรทุกคนเอาใหม่ เกมนี้ก็เป็นเกมแบบเขาเรียกว่ายิงปืนอ่ะเขาเรียกว่ากัน เขาเรียกว่าปืน มันเป็นแมปมันเป็นแมปเขาเรียกว่าแมปยิงปืนนะ แม้ก็ต้องยิงกันให้ตายก็ก็มีแค่นี้ มาถึงโอเคมาถึงแล้วได้ล้างแค้น โอ๊ย เฮ้ยทุกคน ผมวิ่งไปตายตลอดเลยว่ะ ทำไมก่อนหน้านี้ผมก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้วิ่งไปตายนะนะ ตายบ้าง ผมอยากพูดไม่ได้กากกำมันยิงผมแล้วอ่ะ บอกแค่ว่าผมฝีมือกากบอกแค่นี้แหละเอ้ย อย่า ผมฝีมือกากพวก คน ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ เฮ้ย เฮ้ยผมเริ่มทนไม่ไหวละ ใช้ปืนตำนานเลยเติม Robux อีกทุกคน ผมลองใช้ปืนใหม่ดู ปืนนี้นะได้มา แต่ผมต้องไปเสี่ยงชีวิตอย่างเดียวอ่ะทุกคน ผมน่าจะเฮ้ยนี่ มันเขา ไม่ตาย ผมตายแทนด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอาใหม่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 ได้ใครจะบอกว่าคือเวลาเราตายเรา อ๋อผมรู้แล้วผมโดนยิงจากตรงไหน มันเป็นตรงนั้นแหละโอเค เฮ้ย เอาอีกแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ยิงสักตัวเดียวเลย ขอให้ได้ยิงหน่อย เฮ้ยต้องไปกับเพื่อนมาบอก กับเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปเจอได้ โอเค แก้แค้นคืนแล้วเฮ้ยเฮ้ยนิวเคลียร์ เฮ้ยนิวเคลียร์ทำให้เราไม่ตายเออ อุ้ย อย่าตายเพิ่ม เยอะ อะไรของมันอ่ะ นี้ เฮ้ยกดอีกกดกด ปืนอะไรวะ โอเค ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วผมไม่รู้สึกว่ามันจะมีนั่นหรือเปล่าปืนปืนโกงอ่ะเอ้าจบแล้วเหรอ อะไรอ่ะจบไวจัง จบไวเกิน โอเค โอ้ได้เงินมาแปดร้อยสี่สิบโคตรกาก เฮ้ยถ้ำหรือว่ากล่องกล่องหรือว่าไฟแขน เอาไฟแขนดีกว่า ว่าไฟแขน โอเค เริ่มมาเสียงผมก็จะเลือกปืนที่โหดที่สุดของผม ไปบู๊กัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวนึงมันมีตัวนึงโอ้มันโหด เออเมื่อกี้ผมยิงใครอะ มาตายยังมันน่าจะ อู้ ไอตัวนี้เอาเฮ้ย อู้ มันใช้ snipe นะ sniper เฮ้ยหรือว่าใช้ snipe เออ snipe อะไร ไอไอตัวเมื่อกี้มันเอาเรื่อง ได้มาเดี๋ยวเจอ เอ เค สี่เจ็ดหน่อย เขาเรียกเขา มันเรียกว่าใช่ เอ เค ไหมครับทุกคนผมก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าวิ่งมาตายอีกแล้ว มามาเอาดีๆเอาดีๆ รอบนี้ห้ามเล่น เฮ้ย เหลี่ยมใช่ไหม เออตายไปแน่ เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน ผมเปลี่ยนปืนเป็นนี่กัน พกแล้วกันก็อย่างนั้นพกใช่ไหม ไอตัวนั้นมันยิงอุ้ย ไหนลองใช้ปืน ใช้ปืนนี้ดู อาจจะไอ้ด้านนี้ได้ อย่า อุ้ย เพื่อนเอ้ย โดนดักทางเลยว่ะ ผมว่าทีมผมอยู่ไม่รอดแน่นอนเลยว่ะเออนั่นดิตายไปดิตายไปดิตายไปดิ เออนั่นแหละตายไป ตัวนั้นน่ะโอเคตายแค่แค่ แก้แค้นได้สองแล้ว แก้แค้นไปได้สองตัวแล้ว มา ตัวนี้แหละโอ๊ย ตัวนี้ยังแก้แค้นไม่ได้อีก จริงๆผมปั้งเดียว มา มา เจอปืนนี้ นั่นแหละเออ ตาย คือกองทัพมันเยอะกองทัพมันก็เยอะแต่ว่า มันอะมัน กันมาทำให้ทีมเราอะเสียเปรียบ ผมจะสู้ตัวนั้นไม่ได้เลยอะ ยังสู้ไม่ได้อีก เบคอนโอเคไอเบคอนไอเบคอน แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ เป็นนะมันนะวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนระเบิด ตาย โอ้ยผมยังสู้ตัวนั้นไม่ได้อีก มันจะเทพไปไหนเนี่ยยังไม่เทพเลย มาเลย เทพ ตัวนั้นผมว่ามันมันไม่ใช่โกงนะมันเทพเลยด้วยซ้ำ ผมว่ามันอยู่ในระดับเทพนะมันแต่ก็โกงเอาแหละเพราะว่า ทีมมันเยอะจังอ่ะทุกคนผมต้านไม่ไหวกำลังฆ่า ผมยังฆ่าตัวนี้ไม่ได้เลยอ่ะตัวที่ยิงผมทีเดียวตายอ่ะ ไม่ไหวแล้วไปบุกมั่ง เออตายไป อุ๊ย เอ้ย ตายอีกแล้ว มันเป็นเพราะไอ้ตัวนั้นนะทุกคน โอ้ไอ้ตัวนี้ก็ตาย โดนยิงตายปั๊บ ตัวไหนมันแก้แค้นเออใครแก้แค้นก็ตายต่อเป็นไง อย่างหล่อเท่และแก้แค้นแล้วก็ตาย ทุกคนเดี๋ยวอะไรตัวนี้ ตายตาย เอาเรื่องเลย เดี๋ยวปีนมันปีนยังไงโอ๊ยใครจะปีนบันไดแล้ว เฮ้ยมันโหดจังอะ เดี๋ยวผมจะแอบอยู่ในนี้ผมจะแอบอยู่ในนี้ ผมจะยิงอยู่ข้างในนี้แหละไม่ไปไหนหรอก มันไม่ได้ถ้าเราจะยิงศัตรูเราต้องไปยิง อุ๊ย อีกแล้ว ผมว่าผมต้องไปหาศัตรูตัวอื่น เทพอยู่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 โอเคโอเค เออ ช่วยได้อยู่แต่ดูว่ามันมันจะหมดแล้ว เฮ้ยตกใจนึกว่าศัตรู ตัวได้ป่ะตัวเฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้โอเค ได้ มาปั๊มเลือดมาปั๊มเลือดมาปั๊ม มาปั๊มเลือด ผมว่าผมต้องแก้แค้น เมื่อกี้มันแวบๆเออ เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆนะ แต่ผมว่าผมไม่ตัวใหญ่มาก หมดแล้ว โอ้ยไอ้ปืนที่มันยิงผมตายผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ปืนนี้หรือเปล่าแต่ก็ลองไปดูแล้วกันนะ โอเคไปทุกคน ผมออกมาแล้วเดี๋ยวดูดิมันจะยิงศัตรูทีเดียวตายเลยหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่าปืนนี้ปืนนี้มันโหดเอาเพื่อนตายไปแล้วใครเย่ง โอ้ยนี่ขนาด ผมใช้ปืนนี้นะเนี่ยยังเอามันไม่ลงเลยสงสัยมันมันไม่ได้อยู่ที่การซื้อปืนมันไม่ได้อยู่ที่อะไรอยู่ที่ ว่าเราจะบอกเลยว่ามันอยู่ที่ฝีมือของเราเออถ้าเราฝีมือดีเราก็จัดการมันได้ถ้าเราฝีมือไม่ดีเราก็ ไม่ได้ ถ้าเราฝีมือดีพอเราก็จัดการมันได้เนี่ยไอ้ฝีมือฝีมือมันอยู่ที่ฝีมือล้วนๆบอกเอาไว้ก่อนบอกเอาไว้ก่อนโอเคโอเคโอเคโอ้ยเกือบตาย เล่นฝีมืออะครับ คนทุกคนนะระวังนะ แต่ผมเนี่ยควรระวัง อุ้ย อี เฮ้ยคุณเอ็ด เดี๋ยวเพิ่งนะ ไป ครั้งนี้ผมจะเล่นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแล้วกันนะถ้าชนะคือไม่เล่นอีกเลย อย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวคนดูเบื่อคนดูเบื่อ ผมไม่มีความสามารถขนาดนั้น เอาล่ะครับก็จบแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับเดี๋ยว บันหลังเราค่อยมาลงกันอีกนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย